มีอะไรอีกครับที่ประหลาดประหลาดเดี๋ยวผมขออนุญาต นึกนิดนึงเพราะว่ามันจริงๆมันเยอะไปหมดนะครับ เยอะซะจน ไม่รู้จะพูดหมดยังไงปปส.ครับ ปราบปรามยาเสพติดซื้อโดรนตัวละ8ล้าน คมนาคมซื้อโดรน100ตัวตัวละแสน ซึ่งผมก็พยายาม search หาข้อมูลให้แล้วนะครับเพราะเขาเอารายละเอียดมาให้เราดูเนี่ยมันก็เขียนอะไร DJI Phantom 2ก็มันก็มีรุ่นมีภาพชัดเจน เราก็เห็นได้ว่าราคามันก็ 4-5 หมื่นเองแล้วคุณซื้อ100,000 100ตัวเนี่ยมันเกินไปหรือเปล่า เชื่อไหมครับสุดท้ายก็อนุกรรมาธิการก็ไม่สนใจความเห็นเราแล้วก็ให้ผ่านไปง่ายๆ มีครั้งหนึ่งสำนักงานกิจการยุติธรรมเข้ามาครับ ขอซื้อครุภัณฑ์รวมๆเนี่ย25ล้านบาท เชื่อไหมครับใบเสนอราคาเนี่ยไม่มีลายเซ็นเลยสักใบเดียว ผมก็ท้วงท่านประธาน พยายามให้ข้อมูลเนาะเพราะเราเป็นที่ปรึกษาพยายามให้ข้อมูลกับอนุกรรมาธิการ ก็ไม่มีใครสนใจก็ผ่านกันไปง่ายๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้มันเป็น ถึงต้องบอกครับว่าจะแก้เรื่องพวกนี้มันต้องถ่ายทอดสดอย่างเดียวถ้าไม่ถ่ายทอดสดเนี่ยแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ออก ผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีโครงการจากหน่วยงานหนึ่งที่เขาจะทำ Big Data 360 กว่าล้านบาท 360 กว่าล้านบาททำ Big Data เพราะว่าเขาบอกเขาทำงานเยอะนะครับทำงานแบบ หลายด้าน ให้ทายว่าเป็นหน่วยงานอะไรผมจะเล่าพันธกิจให้ฟังว่าเขามีภารกิจอะไรบ้างผลการดำเนินงานของเขาคืออะไรบ้างอย่างแรกก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องโควิด หน่วยงานนี้ก็ยังนอกจากจัดการเรื่องโควิดก็ยังทำเรื่องของแรงงานข้ามชาติด้วยจัดการปัญหาแรงงานข้ามชาติแล้วก็ไปจัดการเรื่องยาเสพติดด้วย และหน่วยงานนี้ก็ต้องทำในเรื่องของราคาพืชผลเกษตรที่ตกต่ำด้วย เท่านั้นไม่พอหน่วยงานนี้ก็ยังทำเรื่อง จัดการหาแหล่งน้ำให้กับเกษตรกรด้วย ทายเล่นๆครับว่าหน่วยงานที่ผมเล่ามานี่ เป็นหน่วยงานอะไรกอรมนครับ สรุปแม่งทำทุกอย่าง คือ ผมพยายามหาคำตอบพยายามที่จะถามผอ.ของกรมนนะครับว่าท่านช่วยนิยามคำว่าความมั่นคงให้ผมหน่อยได้ไหมว่าไอ้ความมั่นคงมันคืออะไรกันแน่ เอาแบบเป็นรูปธรรมสั้นๆก็ได้เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเพราะว่าท่านทำทุกอย่างเลยเนี่ยภารกิจท่านแม่งทำทุกอย่างจริงๆแล้วมันก็ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นเขาหมดท่านไปหาแหล่งน้ำชนกับชลประทานทำไมท่านมาจัดการโควิดแข่งกับสาธารณสุขทำไมท่านไปจัดการเรื่องแรงงานข้ามชาติแข่งกับกระทรวงแรงงานทำไมราคาพืชผลเกษตรไปยุ่งกับพาณิชย์ทำไม คือกูทำแม่งทุกอย่างเลยหน่วยงานเนี้ยอยู่ภายใต้สำนักนายก ถ้าคุณทำเรื่องความมั่นคงจริงๆควรจะอยู่ในกลาโหมใช่ไหมครับ แต่ไม่ครับนี่อยู่ภายใต้สำนักนายก ลองคิดดูว่าถ้าไปอยู่ในกลาโหมเนี่ย ภาพรวมงบประมาณกลาโหมจะสูงขึ้นขนาดไหน สรุปแล้วไอ้เรื่องพวกนี้ที่เขาทำเนี่ยใครรับผิดชอบครับ มันมีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมต้องทำซ้ำซ้อนขนาดนี้กอรมนจะทำ Big Data เพราะว่าเนี่ยเขาบอกเขาทำหลายอย่างมากมันต้องเอาข้อมูลมารวมเรื่องแหล่งน้ำเรื่องโควิดเรื่องแรงงานข้ามชาติเรื่องยาเสพติดราคาพืชผลเกษตรคือ มึงทำมาเยอะแยะขนาดนี้งั้นมึงก็ทำได้ทุกอย่างแหละนึกออกไหมครับ เพราะงั้นทุกอย่างก็คือความมั่นคงหมดอะ และอะไรที่เป็นความมั่นคงก็คุณก็ทำทุกอย่าง หน่วยงานต่อไปผมเล่าให้ฟังสำนักเลขาทำเนียบ รัฐบาลนะครับเขาจะพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัย50ล้านบาท ก็เป็นพวกการเข้าออกระบบเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เรื่องของกล้องวงจรปิดเรื่องของ การจดจำใบหน้าอะไรของเขาไม่รู้เยอะแยะไปหมด ซึ่งผมก็คิดว่าผมก็พยายามเรียนทางเลขาท่านว่าเฮ้ยเราเลื่อนไปก่อนได้ไหมมันอาจจะยังไม่จำเป็นตอนนี้ก็ได้ แล้วก็มันทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้ อ่อนไหวถึงขนาดที่แบบ จะมีใครเข้าไปทำอะไรง่ายๆผมก็ยกตัวอย่างเนาะล่าสุดเนี่ยม็อบไปถึงเนี่ย ยังไปได้ไม่ถึงหน้าทำเนียบเลยก็โดนสลายแล้ว เพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องทำปีนี้ก็ได้50ล้านเนี่ยแล้วถ้าย้อนประวัติศาสตร์ไปดูตั้งแต่เรามีทำเนียบรัฐบาลมาเนี่ยนะครับ มีอย่างเดียวเท่านั้นครับที่ ทำร้ายที่เป็นอันตรายกับทำเนียบรัฐบาล ก็คือรัฐประหาร นอกนั้นไม่เคยมีข่าวว่ามีคนเข้าไปวางระเบิดทำเนียบมีคนเข้าไปทำอะไรทำเนียบ แต่สุดท้ายอนุกรรมาธิการส่วนใหญ่ก็บอกว่าเอ้ยมันสำคัญเราต้องรักษาความปลอดภัยให้กับผู้นำประเทศ แล้วก็ผ่าน50ล้านไปง่ายๆกรมประชาสัมพันธ์ของท่านไก่อู จะทำแอปพลิเคชันที่สามารถดู คอนเทนต์ของ กรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT เนี่ยไอช่อง11เนี่ย ย้อนหลังได้เพราะเขาบอกว่าเขามีหลายช่องมาก แต่ละภาคเนี่ยภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยเนื้อหาคอนเทนต์จะไม่เหมือนกัน ผมก็บอกว่าแล้วท่านก็เอาลง YouTube อยู่แล้วไม่ใช่หรอท่านจะทำทำไมตั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด80ล้านหรือเท่าไหร่นี่นะครับอันนี้ตัวเลขไม่ชัวร์นะครับจำไม่ได้ แต่เกิน50ล้านนะครับ ท่านลง YouTube อยู่แล้วไม่ใช่หรออันนั้นมันก็ฟรีด้วย แล้ว eyeball คนเนี่ยคนไทยมันก็อยู่แค่ Facebook กับ YouTube เนี่ย เขาเลื่อนๆไปเดี๋ยวก็เจอของท่านเองท่านไปทำแอปแยกต่างหากเนี่ย ใครจะกดเข้าแอปนั้นไปดูเนื้อหาที่กรมประชาสัมพันธ์จะสื่อสารครับ มันไม่มีใครมานั่งโหลดแอป NBT เพื่อจะดูข่าว NBT หรอกนึกออกไหมครับ เขาก็บอกว่าไม่ได้ของเขามันสำคัญของเขามันเยอะนู่นนี่นั่น แล้วก็เช่นเดิมครับผ่าน ทำอะไรอีก ทำระบบ anti fake news โดยใช้ AI เข้ามา มีอัลกอริทึมที่จะตรวจสอบ ข้อมูลจากโซเชียลเน็ตเวิร์กว่า อันไหนเป็น fake news อันไหนเป็นข้อมูลจริง คือผมก็ ตกใจครับเจอ anti fake news เพราะว่าเรามี DE ทำอยู่แล้วเนอะไหมครับเขามีศูนย์ต่อต้าน fake news อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ ไม่ได้มีหน้าที่ในการพิสูจน์ไม่ได้มีหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้อง ขนาด DE เนี่ยศูนย์ต่อต้าน fake news เขาเนี่ยเขาได้ข้อมูลมาเขายังต้อง เช็คกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆเลยว่าถูกต้องหรือเปล่าก่อนที่เขาจะลงว่ามันผิดหรือมันถูกแต่กรมประชาสัมพันธ์จะให้ AI จะพัฒนาระบบให้ AI มาวิเคราะห์มีอัลกอริทึมในการจัดการว่า โซเชียลมีเดีย ข้อมูลไหนที่เป็น fake news อันไหนไม่ใช่แล้วก็ ทำระบบเซิร์ฟเวอร์ใหญ่มากเพราะว่าข้อมูลของโซเชียลมีเดียมันเยอะ ไม่รู้กี่ร้อยเทราไบต์ถึงจะพอนึกออกไหมครับการประมวลผล และเหมือนเดิมครับก็ผ่านง่ายๆเหมือนกันซึ่ง มันก็ ไม่น่าเชื่อ อะไรอีกครับที่ตลกเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เขา ขอที่จะทำพัฒนาระบบ ขอพระราชทานเครื่องราชดุษฎีมาลา ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับแต่ว่า เขาบอกว่า มันจะต้องมีระบบที่เอาไว้เช็คข้อมูลแล้วก็เวลาขอพระราชทานเครื่องราชอันนี้ก็จะต้องกรอกข้อมูลลงไปในระบบอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,400,000 บาท คือราคามันไม่ได้สูงหรอก 1.4 ล้าน ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับแต่ความจำเป็นเนี่ยผมไม่เห็นกับความจำเป็นเลยเพราะว่า เขาบอกว่ามีคนเนี่ย ขอพระราชทานเครื่องราชดุษฎีมาลาเนี่ย ปีละ10คน ปีละ10คนคุณจะต้องทำเว็บขึ้นมาทำระบบ เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ เขาบอกว่าเอกสารมันเยอะผมให้คนละรีมเลยอะคนละ500แผ่นเลยอะ มันก็แค่ 5,000 แผ่น ทำไมต้องทำระบบต้อง 1.4 ล้าน แต่อย่างที่บอกครับสุดท้ายก็ผ่านจริงๆซึ่งผมก็ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะให้ผ่านกันได้